แล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีละครมาให้ดู แต่ว่าทุกคนต้องถอดจิตถอดใจเข้าไปอยู่ในละคร เหมือนว่าโอ๊ยอาจจะยังนะ <laughs> เหมือนว่าทุกคนเนี่ยกำลังแสดงละครหนังเรื่องนี้อยู่ ให้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตัวละคร โอเคไหม โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูละครกันเลย ดูละครแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า
สนุก
พวกเราเห็นอะไรในละครบ้าง
นักเรียน
เขาทำอะไร เขาทำอะไร
เขาติดสินบนทหาร
อ๋อแล้วการโดนแกล้งเนี่ย ถ้าสมมติว่าพวกเราเป็นผู้ถูกกระทำ พวกเราจะรู้สึกยังไง
เสียใจ
ผมจะพกกีตาร์ไปโรงเรียน
อ่ะละครสั้นเรื่องนี้นะคะ จะสะท้อนถึงการผ่านเรื่องราวที่ต้องเผชิญความรุนแรง การถูกเหยียดในเพื่อนร่วมชั้น โดยชี้เห็นถึง การกระทำอันเลวร้าย แล้วก็การตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ย ละครเรื่องนี้ที่คุณครูให้ดูเนี่ย คือจะ อยากให้ทุกคนปลูกฝังในความเห็นอกเห็นใจเพื่อน ยอมรับในความแตกต่าง และยุติการใช้ความรุนแรง และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยให้กับ ผู้อยู่ในร่วมในสังคมนะคะ ต่อไปถ้าเราดูละครแล้ว มั่นใจไหมว่าตัวเองเข้าใจในละครจริง
มั่นใจ
ๆ งั้น เราจะมาทำแบบทดสอบพร้อมกันว่าทุกคนเนี่ยได้เอาถอดจิตถอดใจเข้าไปอยู่ในละครจริงหรือเปล่านะคะ เราจะมาทำพร้อมกันเลยนะ อยากใส่ชื่อว่าอะไร ห้องนี้ชื่อห้องอะไรคะ
ห้องตะขบ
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 ขอโอบอ
ขอไข่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ของเก็บโต๊ะ
มา เราจะมาดูกันว่านักเรียนเข้าใจจริงหรือเปล่า ทำช่วยกันนะคะ อย่างแรก ถ้าคุณเป็นสมชายในฉากที่ต้องทำความสะอาด แต่เพื่อนบางคนนี่แอบไปเล่นแอบไปพักผ่อน ทุกคนเนี่ยจะทำยังไงตามแนวคิดของเรื่องนะคะ ข้อแรกไปฟ้องครูให้เพื่อนโดนทำโทษ ข้อที่สองทำความสะอาดแล้วไปนั่งเล่นกับเพื่อน ข้อที่สามรู้สึกไม่ยุติธรรมไปพักบ้าง ข้อที่สี่ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด อ่า ถูกต้องนะคะ ข้อถัดไป ในสถานการณ์ที่เกรียงไกรเนี่ย เอาเงินให้เพื่อน โดยที่ตัวเองอ่ะไม่ต้องทำเวร นักเรียนคิดว่าการกระทำเนี้ยสะท้อนอะไรในสังคม ข้อแรกการช่วยเหลือเพื่อน ข้อที่สองความมีน้ำใจ สามความฉลาด สี่การใช้เงิน สี่อ๋อ ถูกต้อง โอ้โห พวกเราเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ข้อที่สามนะคะ หากคุณเป็นคุณครูในเรื่อง แล้วพบว่านักเรียนแอบใช้แท็บเล็ตในเวลาเรียนเนี่ย พวกเราเนี่ยจะมีวิธีการ แก้ไขสถานการณ์ ให้นักเรียนเข้าใจสถานการณ์นี้ หนึ่งยึด สองปล่อยผ่าน สามเล่นเลย สี่ตักเตือน
การเตือน
ถูกต้อง โอ้โห ยังไม่มีข้อผิดเลยอ่ะ โอ้โห ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ฉากที่สมชายแบ่งขนมให้เกรียงไกร แม้เกรียงไกรจะเคยแกล้งตัวเองแล้วก็ทำไม่ดีใส่เนี่ย แสดงถึงคุณธรรมในข้อใดที่ชัดเจนที่สุดคะ ข้อแรกกตัญญู สีเหลือง สีเหลืองค่ะครูตั๊ก ถูกไหมนะ ถูกต้อง ข้อต่อไปโหยังไม่มีข้อผิดเลย ข้อที่ห้านะคะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเกรียงไกรที่เห็นเพื่อนเล่นลูกแก้วอยู่ แล้วคุณเดินไปเหยียบหรือไปขวาง คุณควรทำอย่างไร ข้อสองข้อแรกค่ะ
สีเขียว
โอ้โห
สีเขียว
สีเขียวกล่าวขอโทษ โอ้ยเป็นคนดีกันทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง ตากดช้าคะแนนน้อยอ่ะ
ครูตากดไวกว่านี้ค่ะ ฉากที่หกนะคะ ข้อที่หกฉากที่เกรียงไกรเห็นสมชายลำบากแล้วเข้าไปช่วยเข็นรถเนี่ย แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวละครทางด้านใดคะ
เห็นอกเห็นใจสีเขียว
สีเขียว ถูกโอ้โห ยังไม่มีข้อผิดเลย ข้อที่เจ็ดนะคะ ถ้าคุณเป็นสมชายที่ถูกเกรียงไกรเนี่ยพูดจาไม่ดีใส่เรื่องฐานะหรือเสื้อผ้า คุณจะรับมือในสถานการณ์นี้อย่างไร ถ้ามีคนมาดูถูกเราอะว่าเราจนอะ จะทำยังไง
เราจะ
ไม่ใส่ใจและโอ้โห อันนี้คือทุกคนคิดจริง ๆ ใช่ไหมจะทำแบบนี้
จริงค่ะ
เอ๊ะ ข้อที่8นะคะ ตอนจบที่ทั้งสองคนนั่งกินขนมนั่งเล่นด้วยกันเนี่ย สะท้อนถึงหัวใจสำคัญของคำว่ามิตรภาพได้อย่างไร ข้อนี้ต้องคิดหน่อยสีฟ้า มิตรภาพเกิดจากการยอมรับและให้ โอ้โห ยังไม่มีข้อไหนผิดเลย หากคุณเห็นเพื่อนแอบเอาเงินให้คนอื่น เพื่อจะทำเวรแทนเนี่ย คุณคิดว่าความรับผิดชอบที่แท้จริงควรเป็นอย่างไร ถ้าเราเห็นเพื่อนเนี่ย เราคิดว่าแบบจริง ๆ แล้วมันควรจะทำยังไง
สีเขียว
โอ้โห อันนี้คือมาจากจิตสำนึกจริง ๆ เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายแล้ว ถ้าวิดีโอนี้จบลงแล้วเกรียงไกรเนี่ยยังนิสัยเหมือนเดิม คุณคิดว่าบทเรียนสำคัญของผู้ชมพลาดไปคืออะไร
เขียว
พลาดโอกาสเห็นความสวยงามของ โอ้โห
ได้หมดเลย
เก่งมากไม่มีข้อผิดเลยนะคะ แสดงว่าทุกคนดูแล้วก็ถอดจิตถอดใจเข้าไปในตัวละครจริงๆ ต่อไปก็จะเป็นการสรุปค่ะ ค่ะ วิธีการสอนนะคะ นิยามและลักษณะเฉพาะนะคะ เป็นวิธีการสอนที่ให้ผู้เรียนได้สวมบทบาท สมมุติเป็นผู้อื่น หรืออยู่ในสถานการณ์จำลองนะคะ เพื่อสร้างให้รู้สึกถึงพฤติกรรมและเหตุผลของผู้อื่น โดยเน้นผ่านการจินตนาการและมีปฏิสัมพันธ์ค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนฝึกฝนทักษะการแก้ปัญหาในสถานการณ์เสมือนจริง เพื่อสร้างความเห็นอกเห็นใจและความแตกต่างของบุคคลค่ะ และเพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสารและการทำงานร่วมกันค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อดีนะคะ ข้อดีคือฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ช่วยให้จดจำเนื้อหาได้นานขึ้นผ่านประสบการณ์ตรง กระตุ้นความสนใจและทำให้บทเรียนไม่น่าเบื่อค่ะ ส่วนข้อจำกัดนะคะ ใช้เวลาเรียนค่อนข้างมากค่ะทำให้เสียเวลาในการอธิบายหรือว่าสรุปการเรียนลดลง แล้วก็ข้อต่อมาคืออาจจะทำให้นักเรียนบางคนเนี่ยดูละครจนสนุกเกินไปหรือว่าไม่สนใจเนื้อหาความรู้ที่เราจะสอดแทรกเข้าไปในละครค่ะ ข้อที่3นะคะคือควบคุมเวลาและทิศทางของบทบาทได้ยากค่ะ ถ้าเราไม่มีการวางแผนที่ดี
ครับต่อมานะครับเป็นเทคนิคการสอนโดยเกมมิฟิเคชัน นิยามและลักษณะเฉพาะนะฮะคือ เกมมิฟิเคชันเนี่ยคือการนำองค์ประกอบของเกมนะครับเช่นการสะสมแต้มเลเวลลำดับคะแนนหรือรางวัล มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจและมีส่วน ไปครับและมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ต่อมาความสำคัญนะครับ ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศในห้องเรียนที่ตึงเครียดให้เป็นความท้าทายทำให้ผู้เรียนรู้สึกอยากเอาชนะอุปสรรคในบทเรียน และได้รับผลตอบรับ ทันทีผ่านระบบคะแนนหรือรางวัล ต่อมาเป็นความสามารถในการนำไปส่งเสริมวิธีการสอนได้อย่างไร การส่งเสริมเทคนิคการสอนสามารถทำได้โดยการประยุกต์ใช้เกมและแอปพลิเคชัน เพื่อปรับเปลี่ยนเนื้อหาที่ซับซ้อนให้เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจ โดยการสรุปประเด็นสำคัญให้อยู่ในรูปแบบของคำถามหรือภารกิจในเกม ซึ่งจะช่วยลดความตึงเครียดและกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน ควบคู่ไปกับการทำความเข้าใจบทเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สำหรับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ